ข่าวหรือทุกคน เปิดคำพูดบอสโจยมนินทร์โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเอง ศิลปินที่ทักมาสมัครกับบอสโจยมนินทร์ถ้าคิดว่าดังได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับ ไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อโจนะครับ ซึ่งล่าสุดกับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆ หลังบอสโจยมนินทร์ครับโพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่าศิลปินที่ทักมาสมัครกับพ่อโจ ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยดังด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อโจนะ สร้างตัวตนเอง ปั้นตัวเอง หรือสร้างวงเองที่บ้านเลย ไม่ต้องมาสมัครกับพ่อโจ ไม่ต้องมาให้พ่อโจสร้างตัวตนให้ ไม่ต้องมาใช้เวทีสาวน้อยเพื่อหาแสง ถ้าใครเก่งหรือคิดว่าตัวเองแน่แล้ว หรือคิดว่าตัวเองดังด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อโจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้เหนื่อยเปล่า ที่นี่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ สถาบันปั้นคนที่นี่สอนคนให้รู้จักความนั่นเอง โอ้โห ทุกคนนี่คือข้อความของบอสโจยมนินทร์นะครับ เรียกได้ว่าโพสต์เดียวเนี่ยสะเทือนวงการเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ทุกคนฟังอีกรอบนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับกับประโยคที่บอสโจยมนินทร์ได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ศิลปินที่ทักมาสมัครกับพ่อโจ ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยดังด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อโจนะ สร้างตัวตนเอง ปั้นตัวเอง หรือสร้างวงเองที่บ้านเลย ไม่ต้องมาสมัครกับพ่อโจ ไม่ต้องมาให้พ่อโจเนี่ยสร้างตัวตนให้ ไม่ต้องมาใช้เวทีสาวน้อยเพื่อหาแสง ถ้าใครเก่งหรือคิดว่าตัวเองแน่แล้ว หรือคิดว่าดังด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อโจกับวงสาวน้อยให้เหนื่อยเปล่า ที่นี่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ สถาบันปั้นคนที่นี่สอนคนให้รู้จักความนั่นเองครับทุกคน ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับคำพูดของบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนเรียกได้ว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็วันนี้มีหลายคนที่แชร์กันออกไปนะครับสำหรับศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สั้นๆง่ายๆเลยครับทุกคนที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยสรุปได้ก็คือพ่อโจเนี่ยคงอยากจะได้คนที่น้ำไม่เต็มแก้วครับแล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนาะว่าตลอดระยะเวลาที่บอสโจยมนินทร์เนี่ยสร้างพื้นฐานของโซเชียลมา ก็มีศิลปินมากหน้าหลายตาครับทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับบางคนเนี่ยอยู่ได้นานก็คืออันนี้ต้องขอแสดงความชื่นชมมากๆ แต่บางคนครับเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปแบบนี้ครับทุกคนซึ่งหลายคนก็มองว่าเฮ้ยมาใช้เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อที่จะต่อยอดนะทุกคนการสร้างตัวตนของตัวเองหรือเปล่านั่นเองครับทุกคน ซึ่งแน่นอนบอสโจยมินก็ย้ำชัดนะครับพ่อโจเนี่ยก็อยากจะสร้างคนสร้างงานแล้วก็สร้างคนให้รู้จักความนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคำพูดนี้นั่นก็คือคนที่รู้จักบุญคุณนะครับคนที่รู้จักคำว่าคนให้โอกาสเนาะทุกคนบนเวทีหมอลำนั่นเองครับ อย่างวันนี้ทางด้านคุณแม่ของน้องโซเฟียครับก็ได้มีการมาแชร์โพสต์นี้ออกไปครับ โดยเขียนข้อความเนี่ยบอกว่าอย่าลืมคนที่ให้โอกาสมีเวทีให้แสดงความสามารถ อย่าลืมผู้มีพระคุณแล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขอบคุณพ่อโจ และทีมงานผู้บริหารสาวน้อยทุกๆท่านจ้า นี่คือทัศนคติของแม่พวงเนาะคุณแม่ของน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงครับที่ได้มีการแชร์โพสต์ของบอสโจออกไปนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าในช่วงนี้เนาะเราก็จะได้เห็นว่ามีศิลปินที่เข้ามาแล้วก็ออกไปสลับสับเปลี่ยนครับทุกคนซึ่งบอสโจโยมนินเนี่ยก็คงจะอยากจะได้คนที่พร้อมที่จะสู้ไปกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆพร้อมที่จะเปิดรับนะทุกคนอะไรหลายๆอย่างนะในเรื่องของการทำโซเชียลแล้วก็พัฒนาตัวเองไปแล้วก็พร้อมที่จะรักองค์กรนะครับอุ้มเชื่อว่าคำพูดของบอสโจโยมนินเนี่ยก็คงจะมีความหมายประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนต้องการคนที่น้ำไม่เต็มแก้วพร้อมที่จะ เรียนรู้นะครับพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับองค์กรพร้อมๆกับทีมผู้บริหารนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับคำพูดของบอสโจโยมนินก็คือทำเอาหลายคนก็คือแบบว่าเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆเห็นด้วยกับบอสโจโยมนิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนสำหรับคำพูดของผู้บริหารเนาะที่ต้องบอกว่าบอสโจเขาก็สร้างพื้นฐานของคำว่าโซเชียลเนี่ยมายาวนานมากๆจนตอนนี้ Facebook นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนมีผู้ติดตามเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้วก็ต่อยอดให้กับศิลปินนะครับที่เข้ามาเนี่ยได้ทำมาหากินครับทุกคนโดยการเปิดช่องทางให้โดยการถ่ายคลิปอะไรต่างๆครับทุกคนก็ถือว่าเป็นหมอลำโซเชียลนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่บอสโจพูดเอาไว้ว่า ถ้าใครจะมาสมัครกับพ่อโจเนี่ยต้องมาต้องมาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพื่อที่จะหาแสงนะครับถ้าใครเก่งหรือว่าคิดว่าตัวเองแน่แล้วนะครับคิดว่าดังด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะครับก็คือต้องมาสมัครกับพ่อโจนั่นเองครับทุกคนก็ตรงๆเลยนะชัดเจนมากๆซึ่งวันนี้หลายคนก็เอาเรื่องนี้ไปพูดกันเยอะมากๆครับทุกคนเนาะที่บอสโจยูมินได้มีการโพสต์ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้บริหารวง หลายๆนะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับหมอลำแต่ละคณะก็คือบางบางคนนี่โอ้โหไปภายไม่กี่ยังไม่ถึงเทอมนึงเลยหรือว่ายังไม่จบกันก็ออกไปจากวงหมอลำนั้นๆแล้วเพราะฉะนั้นพี่มองว่าผู้บริหารทุกๆวงนะครับก็จะต้องการคนที่พร้อมเปิดรับนะครับกับความรู้ใหม่ๆหรือว่าพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็สู้ไปกับองค์กรพัฒนาแล้วก็กตัญญูนะครับพ่อโจก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าที่นี่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสถาบันปั้นคนที่นี่สอนให้คนรู้จักความนั่นเองครับทุกคนโอ้โหตอนนี้ก็คือหลายคนแชร์ออกไปเยอะมากเลยทีเดียวครับแล้วก็แสดงความยินดีครับสาวน้อยแพงด้วยซึ่งตอนนี้เพจที่สุดสยามครับให้เป็นหมอลำอันดับหนึ่งที่มีผู้ติดตามสูงสุดครับบน YouTube ด้วยแล้วทุกแพลตฟอร์มครับทุกคนที่ต้องบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เป็นหนึ่งจริงๆในพศนี้ก็ถือได้ว่ามาไกลมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็วันนี้นำเรื่องราวของโจโยมนินครับทุกคนมาฝากทุกคนแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยกันนะครับสิบเจ็ดมิถุนายนนี้ เอ็ม วี เต็มของ นะครับเป็น ภาพยนตร์รวมถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับก็จะเป็นการฉายแล้วสำหรับภาพยนตร์คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ครับทุกคนแล้วก็แน่นอนครับ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เป็นวันปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นทุกคนที่กำลังจะเดินทางไปก็ plan กันดีๆครับรีบจองโรงแรมเพราะว่ากลัวจะเต็มก่อนก็จะไม่มีที่พักเนอะทุกคนหรือทุกคนอาจจะซอดแจ้งแล้วก็กลับบ้านเลยก็เป็นได้แต่ว่าคนที่จะพักเนี่ยก็อยากจะให้รีบจองโรงแรมนะทุกคนที่บ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับทุกคนวันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบอสโจยมนินทร์นะครับ